เขามาจะไปลูนัสนะคะพอดี ไซกาหัวเทียนบอดลุงอ้วนต้องมาเปลี่ยนหัวเทียนอยู่เนี่ยนะคะ เกิดเหตุสุดวิสัยนิดหน่อยกับ Moto R sixty slash two อยู่ๆหัวเทียนก็ดับเฉยเลย ให้ลุงอ้วนแก้ไขไปก่อน คิดว่าหัวเทียนบอดนะคะ ลุงอ้วนเปลี่ยนหัวเทียนสองข้างแล้ว ปรากฏว่าไฟเข้านิดเดียวนะเข้าไม่เยอะ ลุงอ้วนบอกต้องเปลี่ยน Magnéto นะคะ งานใหญ่เลยสองชั่วโมงทำงานแกลุงอ้วนแกบอก แกก็เอาตัว spare มาเปลี่ยนเนี่ยนะ นี่ค่ะ Magnéto จะเปลี่ยนทริปนี้ก็เลย สั้นหน่อยนะคะ ไปเที่ยวไม่ได้มากเพราะว่ากำลังซ่อมรถ ไฟเข้าจ่ายเข้าหัวเทียนไม่พอนะคะ มันก็เลย